นี้พี่โอชมผมตลอดบอกป๋าซัน พี่ชอบว่ะ ฟังนะพี่ โทรศัพท์บอกชายบอกอเล็กเข่าอ่อนกันทุกคนเลยนะฮะวันนั้น มันนึกไม่ถึงมันเร็วเกินไป เพราะตัวฉันเองไม่อาจทำตามใจเธอทุกอย่าง เหมือนคนมีขีดกลางใจ ลอยแผล ให้เรา เจ็บช้ำ เพราะตัวพี่โอเอง ให้เหตุการณ์เลวร้ายลงทุกที น้องทำได้เท่านี้ แต่ไม่ดีพอที่พี่โอต้องการไม่อยากให้พี่ลิ้นมองไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน เพราะตัวพวกเราเอง ไม่อาจเป็น อย่างใจที่โอ ต้องการ ชั่วและดีประสานนานจนเป็นฉัน เกินจะเปลี่ยนแปลงไม่อยากให้เธอ ร้องไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็ว ก็ปวดร้าว ไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ตัวฉันยอมทรมาน
จ้ะ
ไปเสียเวลา ก็ปวดร้าว ไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัว ฉันยังไม่ยอม ไม่ยอมเผด็จการ
เราจะสู้ต่อไปพี่น้อง ขอเสียงคนสู้หน่อยแล้ว
อีกหนึ่งเพลงที่พี่โอชอบ
อุ้ยร้องให้พี่ชายแล้วนะ
เอาพี่เริ่มเลย
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงจะคอยสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
เส้นชัย ไม่มาต้องไป หามัน รางวัล มีไว้ให้คนเสื้อแดง ว่างน้ำจิ้มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้เชิญพี่ดาครับ ใจ
สู้หรือเปล่า ไม่สู้
ไหว
ไม่บอกมา โอกาสขอพูด จะท้อ ไม่มีทาง เราจะไปพร้อมๆกัน เราจะสู้พร้อมๆกัน รู้นี้ไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา
หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมันในตัวเอง ชีวิต
เรากำหนดของเราเอง
ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสเพื่อได้ผู้ค่า
ไม่มีท้อ
เรื่องราวมากมายที่คันกายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว แต่ก็มีเหตุผลสำคัญที่บางคนยอมแพ้
พี่โอ เราจะสู้ไปด้วยกันนะพี่โอ
ใจ สู้หรือเปล่า
เสียงนักสู้หน่อย
ไม่บอกมา
โอกาส
ของผู้ ศรัทธา ไม่มีทางใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา
ไหวไหม
ของผู้ ศรัทธา ไม่มีทาง
แต่พี่ชาย โอนปชไก่ย่าง เขาไปจากเรา แต่เขาก็ยังคงอยู่ในใจของเราทุกคนใช่ไหมคะ
Yeah.
เราและนาย ร่วมร้องด้วยกันนะคะ พี่โอชอบสนุก พี่โอเป็นนักสู้ ที่ไม่เคยบ่นเลยว่ากูท้อกูเหนื่อย
พี่ติ้งวันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวัน จะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กันไม่มีวันเปลี่ยนแปลง จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จะจำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่เคยไว้วัน ที่เพื่อนกัน เพื่อนได้ตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนได้ตลอดไป ชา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  ชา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  ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนายและพี่โอ ไว้ ตลอดไปไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนายรวมทางไม่เคยไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนนายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา และนาย
ขอเสียงดังๆหน่อย
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่เคยไว้วัน ที่เพื่อนกันเพื่อนนายตลอดไป เอ้าจากวันนี้ จะมีเรา และนาย จะจำไตลอดไปไม่ทิ้งกันนะพี่โอนะ หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดอีกรอบหนึ่งรอบ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนายขอมือ จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เอ้า คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
คนที่อยู่ก็สู้ต่อไป คนที่จากไปเขาก็เติมเต็มให้กำลังใจเรา
ดีใจแทนพี่โอครับเป็นสามัญชนคนธรรมดาเดินดินแต่เพื่อนๆรักพี่โอมากมายครับพี่เลน ขอเชิญพี่อาร์ตครับ พี่อาร์ตครับกล่าวอะไรกับแขกผู้มีเกียรติแล้วกันนะครับ
ครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาฉันใดชีวิตคนก็จะมีวันจากลาฉันนั้นครับสวัสดีครับทุกท่านผมอาร์ตผู้ประสานงานนปช.ส่วนกลางประจำจังหวัดปทุมธานีนะครับในนามของเจ้าภาพนะครับ ขอกล่าวขอบคุณนะครับญาติพี่น้องมวลมหามิตรมวลชนเสื้อแดงของเรานะครับ ที่ได้เสียสละมา ส่ง รุจนากรปฤชาบุตรนะครับขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับ รุจนากร หรือในนามที่เราได้ยินกันทั่วไปก็คือโอไก่ย่างนปช.นะครับ ในวันเวลานี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับ ได้เข้าร่วมฟังพระธรรมเทศนา ครับจากท่านพระอาจารย์มหาโชทัศนีโยนะครับแล้วจากนั้น ขั้นตอนต่อไปเราก็จะสู่ขั้นตอนการพิธีการฌาปนกิจนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มีการถ่ายทอดสดนะครับ ยังไงก็ หลังจากนี้แล้วนะครับ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านผ่านทางเน็ตนะครับ ชมการถ่ายทอดสดขอเวลาพัก5นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตัดภาพกลับไปที่ บริเวณที่พระมหาโชท่านเทศนาและ เมรุนะครับ ครับ